อ่าวิธีการที่จะเพาะชำดาวเรืองต้องยังไงคะ ก่อนอื่นก็คือ
ตักดินใส่ถาดครับ
เอาดินใส่ถาดก็คือหลุมอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
หลุมนี้คือเท่าไหร่คะ
สองร้อยหลุมครับ
สองร้อยหลุม ดินอันนี้ต้องเป็นดินธรรมดาหรือดินอะไรคะเนี่ย
ดินมีเดียครับ
มีเดียในที่นี้คือหมายความว่าไง
ดินฆ่าเชื้อแล้วครับ
ดินที่ฆ่าเชื้อแล้วนะคะ
ครับสำหรับเพาะชำหรือว่า
ทีนี้ อ๋อ
อ่า เพาะเม็ดดาวเรือง
โอเค ทีนี้วิธีการที่จะปักก็คือหยิบปักหยิบปักเลยได้ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ สุ่มสี่สุ่มหกไม่ได้ครับ
อย่างนี้คือต้องใช้ยังไงคะ อธิบายนิดนึงน้องโม น้องโมอธิบายนิดนึงก็คือการปักนี่ต้องทำยังไง
เอา
เห็นปัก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 เนี่ย
หนูก็บอกเลยว่ามีหัวลง
ต้องอธิบายไงเนี่ย ตัวเนี้ย
ต้องต้องเอาหัวทิ่มขึ้นนะคะ เอาทางแหลมๆลง
เกสร
แหลมแหลมลงไหนไหนขอขอขอดูเป็นตัวอย่างสักนิดนึงสิคะ อันไหนที่เรียกว่าแหลมแหลมอันไหนที่เรียกว่ายังไง คือคือยังไงคะ
ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงแหลมๆเราต้องเอาตรงนี้ลง แล้วก็เอาตรงเนี้ยค่ะ ให้โผล่พ้นขึ้นมา
ก็คือเอาสีขาวๆใช่ไหม
ค่ะ
ตัวสีขาวก็คือเอาโผล่เอาตัวสีดำทิ่มลงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างอ่ะน้องเขาทำให้ดูอ่ะ
นี่ค่ะ
ก็คือ
อันนี้มันหัก
เอาอันดีๆ
นี่ค่ะอันนี้จะมีหัว
อาจารย์แล้วถ้ากินเหล้า ใส่อะไรก่อนครับ
มีหัว เอาอันสีดำ
ค่ะ
ทิ่มลงนะคะ
ใส่ใจ
นี่ค่ะ
ให้เห็นเหลือ เหลืออีตรงที่มันเป็นอ่าถ้าดูถ้าดูถ้าดูให้ดีๆ แล้วตรงนี้จะเหมือนกับเป็นหัวเกสรถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาหัวเกสรทิ่มลง แล้วใช้เวลานานไหมคะ กว่าเขาจะเริ่มงอกอะค่ะ
อยู่ใต้ฟ้าโกโฟ
ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ จะเริ่มงอกให้เห็นต้นอ่อน
สาม สามถึงสี่วันถึงจะเริ่มงอก
ค่ะ
ทีนี้วิธีการให้น้ำล่ะคะ คุณวโรชาอย่างนี้วิธีการให้น้ำจะยังไงคะ
ป๊อกซี่ครับ ป๊อกซี่
ก็อีพ็อกซี่ใหม่ๆนะ
ใหม่ๆ
เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดกระเด็นอีพ็อกซี่ให้ความชื้นพอ
ก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นละอองฝอยฝอยมากที่สุดถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มลำไร
รำไรประมาณฉีดกี่กี่วันหนึ่งใช้ฉีดกี่ครั้ง
พอมา สองครั้งพอเช้าเย็นครับ
เช้ากับเย็นอืมค่ะ
อืม เพราะให้มีความชื้นเพราะเมล็ดงอกต้องการความชื้นแต่ไม่ต้องการแฉะ
อ๋อ แล้วอันนี้มันมีตอนช่วงนี้ต้องมีอะไรที่มันมารบกวนเขาไหมคะ
ช่วงนี้ก็มีเรื่องเขาเรียกอะไรถ้านั่นฮะต้นเมล็ดอ่อนเนี้ยหนูลิง
หนูหลิ่ง
หนูตัวเล็กๆอ่ะชอบมากัดกินต้นอ่อน
เหรอแล้วแล้วแล้วเราทางสวนป้องกันยังไงคะเนี่ย
ก็ต้องไปอยู่ในมุ้งเลยครับ
อืม ก็คือกลายเป็นไอ้ต้นกลางมุ้งอย่างนั้นอะ
ในมุ้ง ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะต้องมาเรียนรู้แล้วมาดูวิธีทำ
ค่ะ อืม เหรอคะ
ฮะ
โอเค ถ้าอย่างนี้ เอ่อสวนวโรชาจะจัดหลักสูตรไหมคะ
ก็ต้องดูความต้องการของลูกค้าอีกทีแต่ผมว่ามันเป็นไม้เศรษฐกิจตัวหนึ่งอ่ะน่าน่าจะ ปลูกง่ายโตเร็วแต่ต้องรู้วิธีการการให้ปุ๋ยให้ยานะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาได้อะไรได้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูเรื่องการตลาดมุมมองคุณอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอยู่ตรงไหนที่ต้องการใช้ผลผลิตตรงนี้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนวัตถุดิบตรงนี้ปลูกดาวเรืองตัดดอกถามว่ามันก็ต้องมีเรื่องการไหว้พระไปวัดไปวาก็ดูเอา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ คุณวโรชา งั้นขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ